บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
ผมจะกลับแล้ว
เอกกี้กลับบ้านด่วน เอฟ ซี นะ
มันมันต้องได้คลิปก่อน
ตอนนี้คือพโยฝนมา เอ้ยลงมาเลยลงมาเร็วเอกกี้เร็วกลับบ้านด่วนเร็ว เดี๋ยวมีรอนะ
สวัสดีครับพี่บ่าวไล่ผมกลับบ้านเหรอ
อย่าไล่ฝนตกไงเดี๋ยวอันตรายไง
อ๋อฝนตกบ่หัวหน้า
ได้เลยกลับอ่ะ
นี่ไง
เออโอ้ปลาสวยเนาะ
ใส่งามๆเลย
โอ้เออสวยงามนี่ปลาทำลาบเลย
ฮะ
ปลาทำลาบ
ทำลาบตากแห้งได้อยู่อะ
ได้หมดเลย
ตากแห้งหรือว่าทอดได้ไหม
ให้มาก็ได้ <laughs> ปิ้งเกลือมาก็ได้ <laughs> ไม่แล้วก็มักมานะมักดีมักดีแล้วมักแห้งแล้วก็ปิ้งแล้วก็โยนให้หมากิน
เอา
เออ
โอ้ ทอดนะ
เออเออเอาให้ผมบอกอยู่โตคนนี้แล้ว
ลากลับบ้านไปเด้อ
ไป
ขอบใจหลายๆครับวันนี้
แล้วตรงตรงตรงปล่อยน้ำมันจะมีผีอยู่ พี่กี้ ตรงปล่อยน้ำมันจะมีผีอยู่สองต้นนะ
ฮะ
ตรงปล่อยน้ำมันจะมีผีอยู่อยู่สองต้นเออ
มีผีเหรอ ก็ผมเจอตลอดนะ
ต้นต้นนึงมันจะไม่มีหัว
ฮะ
เออต้นนึงจะชอบร้อนแบบ เออระวังดีนะ
มองได้ผี
เออ ตรงตรงที่เปิดน้ำนี่แหละตรงที่เปิดน้ำเก่ามีมีนะแต่ มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เออตรงที่เปิดน้ำใหม่ไม่มีอยู่สองต้น ตัวตัวตัวนึงมันจะไม่มีหัว
ไป ไปข้างนอกไหมผมเลี้ยงขนม
<laughs> เราเราลงไปส่งยงเอกไป
ไปผมผมเลี้ยงขนม
เออไม่ไม่ผมผมหิวแล้วอิ่มแล้วไป
ขนมคุณสิบบาท ฮะ
ไม่มีเราคงก็เยอะไอ้พีที่ไหนมีล่ะ ถ้ามีก็บอกว่าเออไปต่างคนต่างอยู่เถอะนะบอกอย่างนี้นะ
กลัวกันเลยมาเบาการ
อย่างนี้ก็รีบกลับนะครับผมเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วตั้งเขาแล้ว
คือมาเปิดประเด็นไง
นะ
คือมาเปิดประเด็นแล้วก็
โอ้ยทีทีคนนั้นอยู่ไม่กลัวเนาะ <laughs> ทีนั้นอยู่ไม่กลัวเนาะ โอ้ทำไปกลัว อยากจะพูดมากเลยว่ะผมเนี่ย นะครับไปส่งเอกกี้นะครับสิ เตือนว่า เอ่อเตือนว่าจะมีผีอยู่สองตนตรงอ่างอ่ะ ก็ระวังให้ดีตรงอ่างนี่นะมันจะมี วิญญาณร้ายอยู่สองตัว จริงนะเมื่อรักแหละ อ่าต้นนึงจะไม่มีหัว เอ่อต้นนึงนี่จะชอบแกล้งทำเป็นเสียงนะเสียงนี่นะครับผม เอฟ ซี เออแต่แล้วตัวมาให้มาอีกแล้ว <laughs> ไอ้ลมฝนมันจะมาวะ
จะกินอะไร อย่าบอกนะคุณจะกินมาม่า
มาให้ผมดูฝน โอเคครับ เอฟ ซี ก็เตือนเอกกี้ด้วยความหวังดีนะครับผม จะมีผีอยู่สองตนนะครับผมบอกว่าระวังให้ดี นะครับฮะ ไอ้ผมก็คุยนี่แหละ ไปไป เดี๋ยวฝนมาเนี่ยโอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอสวัสดีครับ